ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องกีแทเกมมิ่งนะวันนี้เราจะมาเล่น อ่า มาเล่นตลกนะ ก็ นั่นแหละ ก็มาเล่นตลกก็ มันเพิ่งมีอัปเดตล่าสุดอะนะก็เป็นเอเลียนอัปเดต ก็มัน ก็อีเวนต์มันก็อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นี่อีเวนต์ ก็ของพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้นะแล้วก็กล้องอันนี้ด้วย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกล้องกันก่อน ก็กล้องก็จะเป็นพวกกล้องอ่ะมันไว้ทำพวกแบบ เอเลี่ยนมาร้านเรา มันจะมีโอกาสเอเลี่ยนเกิดมาในเนี้ย เกิดมาในรูปนี้แล้วก็ แล้วก็ อ่าตามนั้นแหละ ก็เอเลี่ยนมันจะมาเกิดในเนี้ยแล้วกดคลิกมันก็จะไปร้านเราเลยนะ กดคลิกเสร็จปุ๊บมันจะไปร้านเราเลย แล้วก็ อ่า สี่อันนี้นะ item นี้เดี๋ยวจะอธิบาย ก็อย่างแรก ตัว ยู เอฟ โอ เนี่ย ถ้าซื้อมาแค่เดียวนะ มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอเลี่ยนจะเข้าร้าน อ่า เก้าอี้เอเลี่ยน มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้เอเลี่ยนเข้าร้าน แต่ถ้าซื้อ combo กันแบบแบบนี้นะ อะไรวะ แบบนี้ นี่ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวกลับไปก่อน โอ้นี่อีเวนต์ โอเค ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าซื้อคู่กันอะซื้อไม่ต้องแบบแปดอันก็ได้ ซื้อแค่โต๊ะกับ อย่างละ อย่างละอันอะโอเค แล้วก็ต้องกล้อง telescope เนี่ย มันก็ คล้ายๆกับไอ้กล้องตรงอีเวนต์เนี่ย แต่แค่เราสามารถไปตั้งร้านเราได้ แล้วก็หลุมดำวันนี้เสียระวังนะ มีโอกาสจะให้เอเลี่ยนเข้ามาในร้านเรา แต่มันไม่บอกกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ตอนนี้เราก็รีวิวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ของพวกอีเวนต์เนี่ย แล้วก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะ พามาดูอัปเดตเล็กๆน้อยๆ ก็อย่างแรกก็คือ ยู ไอ ใหม่ ยู ไอ ใหม่ ใช่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่ แล้วก็แบบเราดู customer ก็ได้ ว่าคนเข้าร้านเรามีใครบ้างอะไรแบบนี้ โอเค ก็เดี๋ยว แล้วมันก็จะมีบางคนถามว่า เปิดจะปิดร้านยังไงพี่ ก็ให้กดที่ setting นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีตรงเนี้ย restaurant open ทับ close ร้านเปิด อันนี้คือเปิดร้าน open อะ โอเค แล้ว close ก็คือปิดร้าน โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเงินกับเลเวล ตัวนี้ก็เป็น quest quest อยู่ที่เดิม แล้วก็มีระบบ shop แบบเราไม่ต้องไปตรงร้านละ ไม่ต้องไปตรง shop แล้วเราก็ซื้อทางแบบ ซื้อออนไลน์เอาเลยอะ โอเค ก็แบบมีมาหมดเลยอะ แล้วของพวกอีเวนต์เก่าๆที่มันไม่ที่มันไม่เอามาขายแล้วมันก็มาขายกลับมาขายอีกครั้งอะ แต่ราคาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ แล้วก็มีไอเทมใหม่มาสองอัน ที่ไม่ใช่อีเวนต์ของเอเลียนนะนะ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้นี่โต๊ะจิงเจอร์ แล้วก็เก้าอี้จิงเจอร์ มันมันคือโต๊ะเอลอะ ไปเลยหาก่อน นี่โต๊ะเอล นี่โต๊ะเอลอะมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเรียกมีโอกาสเรียกเอลมา ผมแนะนำเลย แนะนำมาก แนะนำมากเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือโต๊ะสลัด เนี่ยสลัดแบบนี้ห้าหมื่น เออ มันมีมันมันมันเหมือนมันมันมาตักผักละแล้วมันก็เดินไป ซึ่งมันก็มันก็ต่างกับ dessert bar อย่างหนึ่ง dessert bar หากัน ผมจำไม่ได้ไอ้เนี่ย dessert bar มันต่างกันที่มันจะให้เยอะกว่า แต่มันจะกินเสร็จแล้วมันก็ค่อยเดินมาตัก แต่ถ้าสลัดปุ๊บมันจะกินไปพอมันได้รับอาหารมันก็กินไปสักพักแล้วมันก็ค่อยเดินมาตัก โอเค แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก trick แล้วก็ทฤษฎีแล้วนะ ก็อย่างแรกนะ ก็คือ เราเนี่ย เราเนี่ย ขอเบาเสียง เกม Roblox ก่อน โคตรดังเลย โอเค ก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ trick แรกก็คือทำบังคับให้คนมันเดินไปแบบนี้นะ ชั้นหนึ่งให้เป็นให้หมดแบบนี้เลย ก็มันจะบังคับเดินไปแบบนี้ โอเค ซึ่งผมก็แนะนำ ก็เดี๋ยวผมจะอาจจะทำคลิปแยกให้อะนะ แบบสอนทำ เพราะมันจะบังคับเดินแล้วมันไปได้เร็วมาก ปกติคืนนึงผมโอเคได้เข้าเก้าล้าน พอตื่นวันนี้ตื่นมาผมได้วันนี้วันเมื่อคืนผม เอ เอฟ เค ไปลอง ลอง เอ เอฟ เค ไปหนึ่งคืนได้สิบห้าล้าน ก็ถือว่าคุ้มมากๆอ่ะ ก็แนะนำเลย แล้วก็ ที่อีกอย่างหนึ่งนะ คือ อ่า อะไรวะ ไอพวกแบบ ของที่มันเป็นพวก buff อ่ะ ผมแนะนำให้ไว้ชั้นเดียวแบบนี้ แล้วก็โต๊ะพวกห้องเชฟอะไรแบบนี้ด้วย ให้ไว้ชั้นเดียวกันเลย แล้วก็แบบพวกโต๊ะอะไรให้มันอยู่ใกล้ๆแบบนี้ เวลามันทำเสร็จแล้ว อ่า พนักงานเราก็จะเดินไปเสิร์ฟได้ตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ แล้วก็ trick อีก trick หนึ่งอ่ะ ก็คือวางโต๊ะยาวแบบนี้เลย เรียงแบบนี้ แต่บางคนอาจจะวางเป็นโต๊ะก็ผมก็แนะนำก็ได้แล้วแต่ ตอนแรกผมก็ทำแบบนั้นแหละ แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยน แล้วก็อันนี้นะ ผมแนะนำให้ซื้อมาเยอะๆ ชั้นหนึ่งมียี่สิบหกอันยิ่งดี มีอยู่ยี่สิบหกอัน มันจะการันตีว่าลูกค้าทุกคนต้องซื้อ พอมันกินเสร็จแล้วมันจะเดินไปกด ลองไปดู ดูดูดูชั้นเก้าดีกว่า โอเค ชั้นแปดได้จะดีกว่า โอเค รอดูพวกนี้กินเสร็จ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอดู มันมันจะเป็นการการันตีเลยว่าลูกสี่คนเดียวจะต้องเดินไปกดลูกอมดูนะ ผมแนะนำมากเลย ตอนแรกผมวางแค่สองตู้มันไม่ค่อยจะมากดกัน ผมวางหลายๆตู้ที่มันโคตรมาที่มันมากดกันทุกตัว เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่ามีตัวอะไรเข้าร้านบ้างเมื่อคืน โอเค โอเคแล้วก่อน เดี๋ยวให้พนักงานผมเก็บจานไปให้ อ่าดูนะ ดูสี่คนนี้นะ เขาเดินไปแล้วปึ๊บปึ๊บ อ้าวทำไมมาแค่สองตัว เอ้า ทำไมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ แต่มันมีอีกสองตัวเดินไปเดินให้ทับให้ติปเราอะ เนี่ยติปตรงเนี้ย ติปแจผมก็แนะนำให้เป็นสีทองน่าจะดีกว่า นี่มันเพราะมันการันตีไว้เลยว่า อันละห้าสิบอันละห้าสิบผมซื้อมาสองอันทุกตัว donate แน่นอน ทุกตัวให้ติปแน่นอน โอเค แล้วก็ซานต้ามันชอบ bug อะแล้วก็มันก็จะ drop กล่องให้รัวๆเราแล้วก็เก็บเอาได้ ก็เออตามนั้นแหละ ถ้าจะตามทำตามผมก็ได้แบบมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็พวกไอเดียเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้อีกหนึ่งทีนะ แล้วก็ไปหากันเอาเอง ผมจะทำไว้ชาติหน้าเลยก็ได้ ผมเป็นคนไม่ไม่ค่อยจะได้ลงคลิปอะนะ โอเค ก็ มันจะเดินมาสุดแค่ตรงนี้มันก็จะหายไปเลย ไอ้ตรงนี้มันก็จะเดินมาสุดแค่ตรงนี้ นะ ฟิวหายไปแล้ว หายไปตรงช่องเนี้ย แนะนำมากทริคนี้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำอะ item นะ ก็คือไอ้กระดิ่งอันเนี้ย มันเรียกเอลมาโคตรเยอะเลย แล้วก็ไอ้ปีระมิดอย่าซื้อเลย ผมไม่แนะนำมากเลย แล้วก็ นี่ อันนี้แนะนำมาก มันคือเตาผิง มันให้วันละหมื่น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  แล้วก็อะไรอีกอะ ก็อันนี้ก็จะซื้อแล้วแต่คน แต่เนี้ยผมก็แนะนำเลย มันจะให้พนักงานเรามันดื่มกาแฟ มันจะเดินเร็วขึ้น เพราะแบบพนักงานเราก็จะได้เดินเสิร์ฟเร็วขึ้น แล้วก็อันเนี้ยก็แล้วแต่คุณจะซื้อหรือเปล่าไอ้ตู้ ตู้อ่าสุ่มกาชาอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็เออมีอะไรอีกวะที่แนะนำ ไอ้นี่ซื้อแน่นอนอยู่แล้ว โอเค แล้วก็น่าจะไม่มีแล้วนะ อ๋อ มีอย่างหนึ่งนี่แนะนำให้ซื้อบ้าง นี่ อันนี้ เอ้ย บางอีกละ โอเค ก็มันก็คือไอ้ช้อนส้อมอะมันจะให้แบบมันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ลูกค้าเราหยิบช้อนส้อม แล้วก็เอาไปกิน กินเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นสีทองอ่ะผมไม่แนะนำนะ ถ้าเป็นสีทองแบบเติม Robux อะแบบไม่ต้องเสีย Robux หกร้อยอะ คนไม่แนะนำอะ ใช่ปะ นี่ อันนี้ อยากซื้อ แต่มันมีโอกาสบอกว่า เอ้ย ลูกค้ามีโอกาสแบบหยิบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ายังไงก็หยิบอะ เออ ตัวเนี้ย ผมไม่แนะนำไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือโต๊ะโจรสลัด แต่จะซื้อก็ได้แล้วไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่งบคุณ นี่โต๊ะโจรสลัด อันนี้ก็แนะนำ แล้วก็โต๊ะริมชายหาดอ่ะโคตรแนะนำเลยเพราะริมชายหาดเนี่ยมันจ่ายเงินให้เราเยอะมาก นี่ นี่ตัวนี้ มันจ่ายเงินให้คุณยี่สิบห้าเท่าอ่ะ ให้มากกว่าคนอื่นยี่สิบห้าเท่า โจรสลัดก็ด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าให้เท่าไหร่นะ แต่มันจะสั่งเมนูอะไรเนี่ย สั่งปลา นี่นะ ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ผมวางวางทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมย้ายกันเปลี่ยน เปลี่ยน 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 เปลี่ยนเป็นตัวเอลแล้วกัน เพราะมันน่าจะเยอะครับ ตัวเอล โอเค เสร็จละ ก็ไอ วี พี วี ไอ พี อันนี้ก็ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ มันแค่สวยงาม หนึ่งล้านบาทอะคิดดีๆก่อนซื้อแล้วกัน ก็คิดว่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ โอเค เดี๋ยวกันเดี๋ยวผมไปละ บ๊ายบาย